สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้นะฮะเราจะมาพาชมสต็อกสินค้าของทาง54นิวัฒน์นะครับว่ามีรุ่นไหนบ้างนะฮะมีรุ่นที่ลูกค้าหาอยู่หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีเยอะขนาดไหนนะครับตามรับชมกันในคลิปได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตรงที่เรายืนกันอยู่นะตรงนี้เลยนะฮะข้างหลังผมนี้ก็เป็นกลุ่ม Camry นะฮะเป็น Toyota Camry นะครับปีเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2013 ลากยาวไปจนถึงปี 2017 นะฮะซึ่งตอนนี้สินค้ามีค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะฮะมีประมาณเกือบ 20 คันได้เลยนะฮะเรามาดูที่ตรงนี้นะครับผม Camry เนี่ยเราจะมีเริ่มต้นปี 13 ราคามันจะอยู่ที่ประมาณ 550,000 บาท ซึ่งเป็นรุ่น 2.0G นะครับเป็นรุ่นเบนซินธรรมดาเครื่องยนต์ 2,000 นั่นแหละนะครับก็อย่างเจ้าคันสีทองคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 550,000 บาทนะฮะหรือว่าถ้าต้องการที่จะมีของแต่งหน่อยก็จะเป็นตัว Extimo นะฮะซึ่งไอตัว Extimo เนี่ยมันจะอยู่ทางด้านหลังตรงนู้นนะเป็นรถสีดำภายในสีดำราคาจะอยู่ที่ 580,000 นะฮะปีโมเดลก็จะอยู่ที่ประมาณปี 2014-15 นะครับผมหรือถ้าต้องการแบบใหม่ๆเลยนะฮะเป็นรุ่น Minor Change ซึ่งหลายๆคนเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยจะชอบนะรุ่น Minor Change ของ Camry โฉมนี้นะครับเราก็มีตั้งแต่ 2.0G นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินที่เป็นเครื่องยนต์แบบ Dual Overhead Camshaft แล้วมีระบบหัวฉีด D4S นะฮะ อย่างเจ้าคันนี้นะครับผม ตอนนี้สินค้าเหลือแค่คันเดียว ก่อนหน้านี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ 3-4 คันนะ ตอนนี้เหลืออยู่คันเดียวราคาก็ไม่เกิน 600,000 บาทนะฮะ หรือว่าจะเป็นเครื่อง 2.5G นะฮะ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย แต่ว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ เราก็มีให้เลือกสรรกันเป็นสีเงินอยู่ทางด้านซ้ายสุดตรงนู้นนะครับราคาเดี๋ยวขึ้นให้นะ แล้วก็หรือว่าจะเป็นรุ่นไฮบริดเลย หลายๆท่านบอกว่ารุ่นไฮบริดเนี่ยพี่ดีแม่งประหยัดน้ำมันนะฮะ การดูแลรักษาไม่จุกจิกเหมือนแบรนด์อื่นๆนะฮะ เราก็มีให้เลือกนะฮะเป็น 2.5 HV นะ ซึ่งมีรุ่นย่อยให้เลือกครบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น CD รุ่น Navi รุ่นพรีเมียมนะฮะ ซึ่งตอนนี้รุ่นพรีเมียมมีอยู่ประมาณ 5 คันนะครับ รุ่น Navi มีอยู่ประมาณ 4 คันนะฮะ แล้วรุ่น CD ตอนนี้มีแค่ 2 คันหรือ 3 คันนะครับผม ซึ่งราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่แถวๆประมาณ 700,000 ไปปลายถึง 800,000 กลางๆอะไรแถวๆนี้นะฮะก็ตามรุ่นตามปีเขานะครับผมตอนนี้ Camry เนี่ยมีเยอะมากถ้าท่านใดที่กำลังมองหา Camry อยู่นะครับผมลองมาชมที่54นิวัฒน์ดูนะฮะสินค้ามีให้เลือกแบบจุใจมากๆเลยเดี๋ยว list ราคาผมจะขึ้นให้ด้านข้างนะฮะขึ้นให้ด้านข้างเลยเดี๋ยวลองตามดูแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกลุ่มต่อไปดีกว่านะครับว่าเป็นรถอะไรตามเลยครับ เรามาดูในกลุ่มของรถตู้กันบ้างนะครับผมตอนนี้รถตู้ที่เป็นรถตู้ที่ใช้งานนั่ง 11 คนนะฮะซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ นับได้ตอนนี้ประมาณ 10 คันนะฮะก็จะเป็นตั้งแต่รุ่นปีโมเดล 2012 ลากยาวไปถึงปี 2016 นะครับมีให้เลือกแบบจุใจอีกแล้วนะฮะราคาเริ่มต้นของปี 12 เนี่ยก็จะอยู่ที่ 599,000 บาทซึ่งตอนนี้ราคาไม่ถึง 600,000 แล้วถ้าท่านใดมีเส้นสายที่สามารถเอารถปีต่ำๆไปวิ่งร่วมกับทางโรงเรียนทางโรงงานอะไรพวกนี้ได้นะฮะเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะราคาไม่สูงมากนักนะครับหรือว่าถ้าต้องการปีใหม่ๆเลยอย่างปี 2016 นะฮะเลขไมล์น้อยๆสภาพสวยๆซึ่งตอนนี้เราก็มีอยู่ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 700,000 กลางๆ 740,000 750,000 นะฮะอยู่ราวๆนี้นะครับแล้วก็ลดหย่อนลงไปตามปีของเขานะฮะก็ปี 13 ก็ลดหย่อนลงไปอีกนะฮะปี 14 ก็เพิ่มเข้ามาหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรายชื่อราคาให้ละกันเนาะว่าปีแต่ละปีเนี่ยราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมซึ่งไม่ใช่มีแค่ Commuter อย่างเดียวนะฮะเรายังมีในส่วนของ Venturi ด้วยในรถของ Toyota Venturi เนี่ยก็จะเป็นรถตู้นั่ง 11 คนที่ออกแนวใช้งานในครอบครัวไม่ได้ใช้งานในเชิงพาณิชย์นะฮะราคาตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยราคาอยู่ที่ 650,000 บาทนะครับซึ่งราคามันไม่สูงมากนักแล้วนะตอนนี้นะฮะตอนออกห้างนี่ล้านกว่าบาทเลยนะแล้วก็ปีใหม่ๆด้วยปี 2015 นะครับตอนนี้มีอยู่ 3 คันถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลมีอยู่คันหนึ่งนะฮะเครื่องยนต์ดีเซลตอนนี้เนี่ยราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 690,000นะฮะซึ่งราคามันก็จะมีช่องว่างระหว่างเครื่องยนต์เบนซินกับดีเซลนะฮะซึ่งทั้งหมดนี้เป็นรุ่น G ทั้งหมดนะฮะเป็นรุ่น G นะถ้าเป็นรุ่น V ราคามันก็อัพขึ้นไปอีกนะฮะซึ่งตอนนี้สินค้ารุ่น V ผมไม่มีเลยนะครับผมในกลุ่มรถตู้เนี่ยถ้าคุณลูกค้ากำลังหาอยู่นะเอาไว้ใช้งานเอาไว้ประกอบธุรกิจนะฮะเอาไปวิ่งงานรับงานอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้ราคาน่าสนใจมากราคาไม่สูงมากเพราะว่ามีการปรับลดลงมาอีกนะฮะจากตอนแรกคลิปก่อนๆนะที่เคยได้นำเสนอไปนะราคาตอนนั้นยังอยู่ที่ประมาณ 700,000 กว่าบาทอยู่เลยเนาะตอนนี้เนี่ยปี 12 ราคาเริ่มต้นไม่ถึง 600,000 แล้วนะฮะจนถึงปี 2016 ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 700,000 นิดๆเท่านั้นเองนะฮะซึ่งมันน่าสนใจจริงๆนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเรามาชมกลุ่มต่อไปกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของกลุ่มรถกระบะกันบ้างนะฮะในส่วนของกลุ่มรถกระบะเนี่ยสินค้ามีเยอะมากๆนะครับถ้ารวมทุกยี่ห้อกันเนี่ยมีประมาณเกือบ 60-70 คันได้นะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดคร่าวๆให้ฟังแล้วกันเนาะในส่วนของกลุ่มรถกระบะเนี่ยมันก็มีทั้งเครื่องยนต์เบนซินเครื่องยนต์ดีเซลขับ2ขับ4ยกสูงตัวต่ำตัวเตี้ยอะไรมันก็มีเยอะมากนะฮะมีทั้ง4ประตูแคปตอนเดียวนะฮะราคาเริ่มต้นเนี่ยถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยเริ่มต้นมันจะไม่ถึง 300,000 บาทเพราะในกลุ่มรถยนต์เบนซินเนี่ยราคามันจะประหยัดอยู่แล้วนะฮะก็จะมีทั้งตัวที่ไม่ติด CNG หรือว่าตัวที่ติด CNG มาจากโรงงานเลยก็มีเช่นกันนะครับก็ลองเลือกหากันดูนะหรือจะเป็นตัวที่เป็น เครื่องยนต์ดีเซลแต่ราคาประหยัดหน่อยนะฮะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับเอาไปใช้งานรับงานรับจ้างต่างๆเนี่ยราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ 300,000 กว่าบาทนะฮะ 300,000 กว่าบาทนี้ก็ได้หลายยี่ห้อเลยนะทั้ง Toyota Vigo Champ นะครับ Mitsubishi Triton นะฮะหรือว่าจะเป็น Nissan NP 300 Navara นะครับผมหรือว่าจะเป็นตัว Ranger ก็ได้นะ Ranger ก็ได้ Ranger ราคาจะนิดสูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับเพราะว่าปียังใหม่อยู่นะฮะก็ลองเลือกหากันดูนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัว 4 ประตูนะฮะตัว 4 ประตูเนี่ยในกลุ่มรถ 4 ประตูเนี่ยจะมีคนหาเยอะมากนะฮะทั้งตัวต่ำตัวสูงขับ 2 ขับ 4 เกียร์ธรรมดาเกียร์อัตโนมัติคือมีตอนนี้มีสินค้าหมดนะครับราคาสูงสุดของเกียร์ออโต้ขับ 4 เนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 700,000 บาทนะฮะเป็น Toyota Revo นะฮะก็ลองเข้ามาชมกันดูที่ www.54niwat.com ก็ได้นะครับเพราะว่าสินค้ามีเยอะมากเราไม่สามารถที่จะพาไปชมทั้งหมดได้นะครับแต่ว่าผมจะพยายามคัดเอาเฉพาะคันที่มันโดดเด่นนะฮะคันที่มันน่าสนใจนะครับมานำเสนอท่านผู้ชมเป็นคันๆไปนะครับก็ลองติดตามกด Subscribe ติดตามกันดูเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มต่อไปนะครับว่าเป็นรถอะไรนะครับตามเลยครับ ทีนี้เราก็มาอยู่ในจุดของรถเก๋งยอดนิยมกันนะฮะ นั่นก็คือด้านหลังผมก็เป็น Honda Civic นะครับ Toyota Altis นะฮะ หรือว่าจะเป็น Toyota Innova Toyota CHR Toyota Sienna Nissan X-Trail Hybrid นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เอาไว้จอดรถยอดนิยมที่ขายดิบขายดีกันเหลือเกินนะฮะ อย่าง Toyota เอ้ยอย่าง Toyota บ้าเลย Honda นะฮะ อย่าง Honda Civic เนี่ยถ้าเป็นรุ่น 1.8e เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 580,000 บาทนะฮะ ปีโมเดลก็ตั้งแต่ 2016 จนถึง 2017 2018 นะครับ หรือว่าถ้าจะเป็น 1.8 EL นะฮะ ได้ออปชันเสริมขึ้นมาหน่อย เพิ่มความหล่อภายในอะไรพวกนี้นะฮะ ราคาจะอยู่ที่ 640,000 650,000 บาทนะครับ ก็ตามปีเขาเนาะ ตามสภาพนะฮะ ส่วน Toyota Altis นะฮะ ตอนนี้เนี่ยสินค้ามีเหลือน้อยมากแล้วนะฮะ ตอนนี้สินค้าเหลือแค่ 1 คันเท่านั้นนะ ถ้าสนใจ Altis ก็รีบหน่อย ตอนนี้มีเครื่อง 1.6 นะครับ 1.6 ราคาก็อยู่ที่ 300,000 กว่าบาทนะฮะ 1.8 ก็อยู่ที่ประมาณ 300,000 ปลายๆถึง 400,000 ต้นๆนะฮะก็ตามปีเขาเนาะ โอเคนะครับสำหรับด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของรถเก๋งนะฮะ หรือว่าจะเป็น Honda City รถรุ่นเล็กหน่อยนะครับ Honda City ปี 2015 เนี่ยราคาอยู่ที่ 330,000 เป็นรุ่นเริ่มต้นรุ่น S นะครับผมเรามาดูด้านหลังกันนะฮะ เป็น Toyota CHR นะฮะ ในส่วนของ CHR เนี่ย หลาย ๆ ท่านเนี่ยมองว่ารูปทรงมันดูวัยรุ่นเหลือเกิน มันโฉบเฉี่ยวมาก ๆ นะ ถ้าเป็นรุ่นไฮบริดที่ไม่ใช่ตัวท็อปนะฮะเป็นรุ่น Mid นะครับ ราคาอยู่ที่ 799,000นะฮะ ซึ่งราคามันไม่สูงมากแล้วนะ ตอนออกห้างป้ายแดงเนี่ยเกือบล้านนะครับผม เป็นล้านเลยนะฮะ หรือว่าถ้าจะเป็นตัวท็อปเลยนะฮะ ตัวท็อปอย่างสีน้ำเงินหรือสีขาวนะครับอยู่ไหนไม่รู้นะ มันมีสีขาวอีกคันหนึ่งนะครับ อย่างสีน้ำเงินเนี่ยเป็นรุ่น High นะครับ เป็น HV High นะ คุณจะได้ในส่วนของ Radar Adaptive Cruise นะฮะ อะไรต่างๆ ระบบรักษาความปลอดภัยที่มีให้มาแบบไม่อั้นเลยนะฮะ ราคาจำหน่ายก็อยู่ที่ 850,000 บาทนะครับ เป็นรถปีโมเดล 2018 เลขไมล์อยู่แค่หลักหมื่นกิโลเท่านั้น เลขไมล์ถือว่าไม่เยอะเลยนะฮะ แล้วตอนนี้เนี่ย CHR ผมมีเกือบครบทุกรุ่นเลยนะฮะ ก็จะมีรุ่นเบนซินนะครับที่มีรุ่น Mid นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นไฮบริดที่เป็นรุ่น Mid และรุ่น High นะฮะขายแค่รุ่น Entry อย่างเดียวนะครับผมสินค้ามีค่อนข้างเยอะปี 2018 ปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆ สภาพดีๆนะครับเราก็มานำมาขายกันนะฮะเราสรรหารถมาแบบหายากนะสภาพแบบนี้นะครับ หรือถ้าจะเป็นแนวรถครอบครัวเลยถ้าจะเป็นแนวรถครอบครัวเลยเราตอนนี้เนี่ยสินค้าก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มรถ Toyota Sienta ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับคุณจะได้ประตูสไลด์ไฟฟ้า ซึ่งในรุ่น G เนี่ยได้ประตูสไลด์ข้างเดียวในรุ่น V นะฮะคุณจะได้ประตูสไลด์2ข้าง ซึ่งมีทั้งรุ่น G และรุ่น V นะฮะก็ลองเลือกหาแบบที่คุณตอบโจทย์คุณนะคุณจะได้รถที่คุ้มที่สุดอย่างรุ่น V เนี่ยราคามันก็จะกระโดดหน่อยนะราคาตอนนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 590,000 นะฮะราคาก็ถือว่าสมเหตุสมผลกับรถนะเพราะว่าได้ฟังก์ชันได้ออปชันได้พวงมาลัย multi ได้หน้าจอ MID อะไรต่างๆเนี่ยได้เข้ามาค่อนข้างเยอะราคาอยู่ที่ 550,000 บาท แล้วตอนนี้ราคาปรับลดลงมาแล้วนะ 550,000 บาท หรือว่าถ้าจะเป็นรุ่น G เลยราคาก็จะประหยัดหน่อยราคาอยู่ที่ 500,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับประตูสไลด์ข้างซ้ายข้างเดียวไม่มี multifunction ถ้าไม่เน้นออปชันอะไรมากมายนะรุ่น G ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับหรือว่าถ้าจะอัปเกรดเป็นรุ่น Big Berm เลยนะเป็น Toyota Innova Crysta ก็ได้นะฮะอย่าง Toyota Innova Crysta เนี่ยตอนนี้สินค้าผมมีเป็นเครื่อง 2.8 ดีเซลรุ่น G Good นะครับเป็นรุ่น G Good แต่ว่าความน่าสนใจของมันก็คือเป็นรถที่มีขนาดใหญ่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่มีขนาดใหญ่แรงบิดแรงม้าอะไรต่างๆตอบสนองการใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมืองประหยัดน้ำมันอีกต่างหากนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยแล้วก็การตกแต่งภายในเนี่ยถือว่าค่อนข้างสวยค่อนข้างเรียบร้อยนะฮะตอนนี้มีสินค้าอยู่2คันนะครับผมราคาจำหน่ายอยู่ที่ 740,000 บาทนะครับเป็นรถปีโมเดลเนี่ยประมาณปี 2016 ทั้งคู่นะปี 2016 ทั้งคู่ได้ทั้งสีดำและสีเงินนะครับเป็นรถที่น่าสนใจและน่าใช้มากๆสำหรับรถที่เน้นโดยสารนั่ง 7 คนนะภายในกว้างด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มต่อไปดีกว่าว่าเป็นรถแบบไหนตามเลยครับ เราก็มาอยู่ในกลุ่มของรถยุโรปนะฮะในรถยุโรปเนี่ยก็จะมีเบนซ์ BM นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยมันปรับลดลงมาเรื่อยๆเลยนะฮะอย่าง BM Series 3นะฮะ BM Series 3เนี่ยราคาเริ่มต้นนะตอนนี้อยู่ที่ 800,000 ต้นๆเท่านั้นนะฮะราคาไม่แพงเลยนะราคาถือว่าถูกมากๆนะครับ 800,000 ต้นคุณได้ BM Series 3 ไปขับแล้วอะเนาะหรือว่าถ้าจะเน้นใหม่ๆหน่อยนะฮะเป็นรุ่นท็อปๆหน่อยการตกแต่งออปชั่นฟังก์ชันอะไรต่างๆมีมาให้ค่อนข้างเยอะนะครับเราก็จะมีในส่วนของ BM Series 3 ที่เป็นรุ่น Sportline เครื่องยนต์ดีเซลนะราคาก็อยู่ที่1,200,000 บาทนะฮะ1,190,000 ก็ตี1,200,000 นั่นแหละนะครับก็มี1,200,000 บาทนะฮะหรือถ้าไม่ต้องการรถปีใหม่ต้องการเน้นใช้งานรูปทรงโฉบเฉี่ยวได้ขับ BMW Series 3 คันด้านหลังสีดำนะครับราคาไม่แพง 800,000 กว่าบาทเท่านั้นนะฮะหรือถ้าต้องการเป็น Mercedes-Benz ในกลุ่มของรถ Mercedes-Benz นะตอนนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดและเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด plug-in นะฮะ ถ้าคุณต้องการเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆนะครับเน้นประหยัดน้ำมันเน้นสมรรถนะเครื่องยนต์เน้นในการขับขี่ในใช้ความเร็วต่างๆนะครับ ตัว Plug-in Hybrid และตัว BlueTEC Hybrid เนี่ยก็เป็นรถที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งราคาของเจ้าทั้ง 2 คันนี้เนี่ยอย่างตัว BlueTEC เนี่ยราคาอยู่ที่ 1,300,000 บาท เป็น AMG Dynamic ได้หลังคาแก้ว ได้ฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครันการตกแต่งภายนอกที่ดูสปอร์ตนะฮะหรือถ้าไม่ต้องการที่จะเครื่องยนต์ดีเซลเป็นเครื่องยนต์เบนซิน ราคาเนี่ยตัว Plug-in เนี่ยจะอยู่ที่ 2,290,000 บาทนะครับผมก็จะได้เป็นตัว Plug-in Hybrid ที่ได้ปีใหม่ๆ ได้ฟังก์ชันใหม่ๆ ได้การตกแต่งที่มันไม่ได้หวือหวามากเป็นตัว Avantgarde นะฮะ Avantgarde ถูกแล้วนะครับผมก็ได้กระจังหน้าคล้ายๆ AMG แต่ไม่มีหลังคาสลูปภายในการตกแต่งก็จะดูแบบ ประหยัดงบหน่อยนะ ก็แจ้งให้เป็นข้อมูลนะ อย่างเบนซ์เนี่ยมีเยอะมากนะฮะเป็นเบนซ์โฉมเก่าโฉมใหม่นะครับเป็น BlueTEC Hybrid อะไรก็มีให้เลือกนะ ทั้งตัว Exclusive AMG Avantgarde อะไรมีให้ครบนะครับผมหรือว่าถ้าต้องการเป็นรถญี่ปุ่นล่ะ เป็นคู่แข่งเจ้า Toyota Camry นะฮะเมื่อตอนต้นคลิปนะครับผม แล้วก็มีตัว Honda Accord นะฮะในส่วนของ Honda Accord เนี่ยมีให้เลือกไม่เยอะเท่า Camry นะ แต่ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับผม อย่าง Honda Accord นะฮะเราก็มีให้เลือกตั้งแต่เครื่องยนต์ 2.0 นะฮะจนถึงเครื่องยนต์ 2.4 นะฮะผมเครื่องยนต์ 2.0 Hybrid เราก็มีให้เลือกนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นตัวไฮบริดเนี่ยสินค้ามีให้ไม่เยอะนะครับ ตอนนี้สินค้ามีอยู่แค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือไอ้คันสีเงินคันนี้ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 700,000 บาทเท่านั้นนะครับ 700,000 บาทรถปี 2015 เป็นตัวไฮบริดที่ไม่ใช่ Hybrid Tech หลังคาสลูปจะไม่มีนะครับผมหรือถ้าไม่ต้องการตัว ที่มันเป็นไฮบริดต้องการเป็นเบนซินธรรมดาแต่ต้องการรุ่นท็อปเจ้าคันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันเป็นเครื่อง 2.4 Tech คุณได้หลังคาสลูปนะฮะภายในการตกแต่งเป็นสีเบจนะครับผมภายในมันจะมี 2 สีนะ สีดำสีเบจนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ที่สินค้ามีเป็นสีเบจนะราคาอยู่ที่ 720,000 บาท ปี 2013 นะฮะเลขไมล์ไม่เยอะ120,000เท่านั้นนะครับผมได้หลังคาสลูปได้ฟังก์ชันแบบเต็มๆเลยเป็นเครื่องยนต์เบนซินเพียวๆนะครับก็หมดกังวลเรื่องไฮบริดนั่นเองนะหรือถ้าต้องการใหม่ๆ Minor Change เราก็มีให้เลือกนะอย่าง Accord Minor Change เนี่ย เครื่องยนต์ 2.4 นะครับเครื่องยนต์ 2.4 คันนี้เนี่ยปี 2016 ราคาอยู่ที่ 860,000 บาท 860,000 บาทนะฮะเครื่องยนต์ 2.4 ที่เป็นรุ่น EL ซึ่งใน Minor Change 2.4 มีแค่รุ่นเดียว รุ่นย่อยเดียว คุณไม่ต้องไปจำมันนะครับ 2.4 860,000 บาท ปี 2017 นะครับมีให้เลือกเพียบ มีให้เลือกเพียบเลยเราต้องพูดอย่างนี้นะฮะทั้งสีเงินสีขาวนะครับสีขาวมีคันเดียวได้ชุดสเกิร์ต Modulo นะนี่ชุดแต่ง Modulo รอบคันนะครับสีเงินแล้วก็มีแบบธรรมดานะฮะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะสำหรับตัว Accord นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรถ PPV กันต่อนะครับเดี๋ยวตามไปเลยครับ เรามาดูในกลุ่มของรถ PPV กันบ้างนะครับผมรถ PPV เนี่ยก็เป็นรถครอบครัวฐานกระบะนะครับผมก็จะมี Toyota Fortuner Isuzu Mu X Ford Everest แล้วก็ Pajero Sport นะฮะเนี่ยด้านหลังผมนะครับมีให้เลือกเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับถ้าคุณหา Toyota Fortuner อยู่นะตอนนี้นะฮะสินค้าผมมีให้ครบทุกรุ่นนะครับเครื่อง 2.4 ขับ 2 เครื่อง 2.7 เบนซินเครื่อง 2.4 ขับ 4 เครื่อง 2.8 ขับ 2 เครื่อง 2.8 ขับ 4 นะซึ่งผมมีให้เลือกครบทุกรุ่นเลยนะครับราคาก็อยู่ที่ 800,000 กว่าๆจนถึง 900,000 ปลายๆนะครับผมก็ตามรุ่นตามปีตามยี่ห้อตามรุ่นย่อยของเขานะครับผมหรือถ้าจะเล่นเป็นตัว Mitsubishi Pajero Sport นะฮะอย่างคันนี้เนี่ยเป็นรุ่น GLS Limited นะครับผมเป็นรุ่นเริ่มต้นของ Pajero นะฮะราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ 700,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับราคาไม่สูงมากคุณได้รูปทรงที่มันดูโฉบเฉี่ยวดูน่าเกรงขามนะฮะ Pajero Sport แต่ฟังก์ชันการใช้งานด้านในก็อาจจะน้อยลงหน่อยกว่ารุ่น GT นะครับผมหรือถ้าคุณจะเล่น Ford Everest ต้องการช่วงล่างแน่นๆ นุ่มๆ ขับหนึบๆนะฮะ Everest เนี่ยตอบโจทย์มากนะครับตอนนี้มีเป็นตัวสีแดงนะครับคันทางซ้ายผมทางนู้นนะฮะเป็นตัวสีแดงเครื่อง 2.2 ไทเทเนียมนะครับผมราคาก็ไม่สูงมากเท่าไหร่แล้วนะฮะตอนนี้ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 790,000 บาทนะครับผมคันนี้เลยนะสีแดงนะครับคันด้านซ้ายผมนี่เองนะฮะ Isuzu Mu X นะครับเครื่อง 3,000 ขับ 2 นะฮะตอนนี้ราคาอยู่ที่ 780,000 บาทนะเครื่อง 3,000 ขับ 2 นะเป็น Mu X ปีใหม่ๆนะหรือว่าไม่ต้องการปีใหม่แบบอย่างนี้ Fortuner Champ ก็น่าสนใจนะครับในส่วนของ Fortuner Champ ราคาก็ไม่สูงเท่าไหร่แล้วนะฮะราคาอยู่ที่ 600,000 500,000 กว่าบาทนะครับผมราคาไม่แพงมากอย่างคันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง 3,000 นะฮะราคาอยู่ที่ 680,000 บาทเนาะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะฮะก็จะมีให้ประมาณนี้นะครับคือสินค้ามันมีเยอะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เว็บไซต์ของ54นิวัฒน์ให้แล้วคุณลองเข้าไปดูเข้าไปชมกันนะครับคือสินค้ามันเยอะมากจริงๆนะคุณลองไปเทียบราคาอะไรกันดูนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็พาชม ห้างศรีนิวัฒน์เนี่ยกันเกือบครบทุกโซนทุกแบบแล้วนะฮะรถเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับผมไม่สามารถที่มาอธิบายในคลิปนี้คลิปเดียวได้ทีละคันทีละคันเนี่ยซึ่งมันจะกินเวลาเป็น2ชั่วโมง3ชั่วโมงไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าเนาะเพราะแบตกล้องก็จะใกล้จะหมดแล้วนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดนะครับผมและคลิปต่อไปเนี่ยผมจะนำรถอะไรมานำเสนอก็ลองติดตามกันรับชมกันดูนะครับผมวันนี้ไปแล้วจริงๆสวัสดีครับ